สวัสดีค่ะ วันนี้ Lee Design จะพามาพับเหรียญโปรยทานรูปแบบดอกเทียนซ้อนแบบง่าย อีกแบบหนึ่งนะคะ สวยๆ น่ารักน่ารักแบบง่ายๆกันเลย นี่นะโดยริบบิ้นกากเพชรใสนะคะ นี่นะคะ สวยๆ น่ารักน่ารักแบบง่ายๆนะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลย จะมีกรรไกร เหรียญ ริบบิ้นค่ะ วันนี้ลีจะใช้ริบบิ้นตา TW เป็นกากเพชรใสเบอร์ 2 เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ ลีจะตัดริบบิ้น 4 เส้นที่ความยาว 35 เซนติเมตรรวบมารวมกันพับจากด้านนอกเข้ามาด้านใน 10 เซนติเมตรจะได้แบบนี้นะ ตัวนี้ลีตัดแล้วก็พับไปแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาเริ่มสานกันนะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่ 1 ขึ้นมา เราจะเอาเส้นด้านสั้นไว้ด้านบนทั้ง 4 เส้น แล้วก็ด้านกากเพชรไว้ด้านนอกทั้ง 4 เส้น เส้นที่ 1 สวมด้วยเส้นที่ 2 เส้นที่ 2 สวมด้วยเส้นที่ 3 เส้นที่ 4 กดตรงรอยพับ แล้วก็สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องที่ 1 เปิดออกดึงเอาเส้นที่ 3 ออกมา จับให้เข้าที่ค่ะ เราก็จะได้เป็นฐาน 4 เสร็จแล้วเราก็จะใส่เหรียญลงไป สานทับเหรียญทั้ง 4 ด้าน เสร็จแล้วเราก็จะมาดูทั้ง 4 ด้านกดๆจับๆให้กระชับ กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับเหรียญอีกครั้งหนึ่งนะ ทั้ง 4 ด้านนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาดูทั้ง 4 ด้านอีกครั้ง กดๆจับๆให้กระชับ กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ ลีจะจับเอาริบบิ้นพับลงมาด้านล่าง พับไปฝั่งด้านขวา แล้วก็พับไปด้านหลัง ขยับมาตรงปลาย แล้วก็เสียบลงไปตรงฐาน แล้วเราก็จะกดริบบิ้นลงไปนิดนึง ได้แบบนี้ ต่อเลยนะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง 4 เส้นเลยนะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้แบบนี้เหมือนกันทั้ง4เส้นแล้วนะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ ลีจะจับริบบิ้นเส้นที่1ขึ้นมา ทับด้วยเส้นที่2เส้นที่2ทับด้วยเส้นที่3เส้นที่3ทับด้วยเส้นที่4เราจะมีริบบิ้นเรียงกันมา4เส้นแบบนี้นะ เสร็จแล้วรวบมารวมกันค่ะ จับหมุนนะ แล้วลีก็จะให้สังเกตง่ายๆนะคะ เราก็จะนับตรงฐานของเส้นที่4นี่นะคะ เราจะนับมา4ช่องนะ1 2 3 4นี่นะคะ จับริบบิ้นหมุนมาเลย แบบนี้นะ จะชน1รอบพอดี เสร็จแล้วจับริบบิ้นเส้นด้านในออกมา จับริบบิ้นพับไปด้านหลัง ขยับมาตรงปลาย แล้วก็เสียบลงไปตรงฐานช่องที่4นะ ได้แบบนี้นะ ต่อเลย เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง4เส้นเลยนะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยอีกนิดนึง ได้แบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ ลีจะจับริบบิ้นเส้นด้านล่าง จับริบบิ้นพับขึ้นไปด้านบน แล้วให้ไปอยู่ใต้กลีบนี้นะคะ ขึ้นมาแบบนี้นะ เสร็จแล้วจับตัวริบบิ้นเสียบเข้าไปในตัวกลีบดอกด้านบนนะคะ ริบบิ้นออกมาฝั่งด้านขวามือนะ ค่อยๆดึงค่ะ จะได้แบบนี้นะ ต่อเลย เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง4เส้นเลยนะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้แบบนี้ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ ลีก็จะจับริบบิ้นเส้นนี้นะคะ นี่นะคะ จับริบบิ้นพับไปด้านหลังแบบนี้นะ เสร็จแล้วอ้อมมาทางขวามือนะคะ แล้วก็จับริบบิ้นพับไปด้านหลังอีกครั้ง ขยับมาตรงปลายแล้วก็เสียบลงไปใต้กลีบนี้นะ ให้ริบบิ้นออกมาตรงด้านล่างนะ ค่อยดึงริบบิ้นลงมาค่ะ พร้อมดูกลีบด้วยนะ นี่นะคะ จะได้แบบนี้ ต่อเลยนะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง4เส้นเลยนะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะคะ ดูความสวยงามอีกนิดนึง ทุกกลีบทุกเส้นเลยนะ ให้เข้าที่สวยงามอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาตัดปลายริบบิ้นกันนะ ของลีจะตัดให้เสมอตรงฐานนะคะ แล้วแต่ชอบกันเลยนะว่าจะตัดแบบไหน ลีจะตัดให้ได้แบบนี้ทั้ง4ด้านเลยค่ะ ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้แบบนี้นะ นี่นะคะ สวยงามน่ารักน่ารักอีกแบบหนึ่งนะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เหรียญโปรยทานแบบง่ายๆของ Lee Design นะคะ ตัวนี้จะเป็นลายดอกเทียนซ้อนแบบง่ายอีกแบบหนึ่งนะ เพื่อนๆชอบก็เข้ามาทำกันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ลีฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามช่อง Lee Design ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ